พูดจะพูดอะไรดีก็ไม่รู้นะทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนั้นผมบล็อกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ที่ทุกคนรู้จักกันดี และก็ซึ่งในวันนี้ อืมโลกมันช่างกลิ่นหอมซะเหลือเกิน ก็ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำตาม request ที่ทุกคนได้นี้กันไว้นะผม ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคนแรกกันเลยนะผม ก็คนนี้บอกว่าชื่อหุ่ม คนนี้เขาบอกว่าจะให้สร้างน้องหลอดนั่นก็คือแมว แมวนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลย นั่นก็คือแมวนั่นเอง เริ่มสร้างเริ่มสร้าง สวยงาม โอเค เราก็มาเริ่มสร้างเลยนะ อืม ไหนเอาตัวแมวมาก่อนสิ แมวจ๋า ได้ยินไหมว่าอ่าเสียงใคร เสียงดูไม่น่าได้เลย แล้วเจ้าเหมียวไปไหนอะ ใคร ใคร ใครเห็นแมวบ้างครับผม อุ้ยไม่ใช่ไอไอไอพวกนี้นะทุกคน ไหนลอง ซี เอ ที ซี เอ ที ไหน อ๋อ นี่น้องเหมียว น้อง น้องหลอดของเรา ที่พี่แท็กเคยเรียกนะทุกคนโอ้ไหน เอาแมวตัวนี้ก็แล้วกัน เหรอ เออ เอาแมวตัวนี้ไป เริ่มสร้างกันเลย เราก็จะเอาอิฐบล็อกนะทุกคน เอ้ย อันนี้มันทราย เราจะเอาอิฐบล็อกสีดำเพื่อเป็นเท้าแมวแล้วก็สีขาว อืม อ๋อ น้องน่ารัก น้องน่ารัก อ่ะ ไปไหน อ๋อ น้องน่ารัก โอ้ พี่หาง พี่หาง โอ้ น้อง โอ้ น้องมีสีน้ำตาล เออ สีเทาเปล่านี่ โอ้ อุ้ย อุ้ย โทษ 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 ไป ในชีวิตจริงผมไม่ทำร้ายแมวนะ เหรอ ใช่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเท้า อุ้มเท้าแมว โอ้ น้องน่ารัก น้องเท้า โอ้ น้องน่ารัก น้องน่ารัก นี่ โอเค ไป เราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย อืม ไม่ใช่ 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 เอ๊ะ หรือว่าจะสร้างอย่างนี้ดี เอ๊ะ สร้างอย่างนี้ดี ไป เร็วไป let's go อืม โอ้ no no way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  อ่าโอเค ไหนดูสิ นี่แน่ เออ อันนี้เป็นหางนอน เออ อันนี้เป็นหัวนอน เอ่อ อืม ก็ถ้าไม่เหมือนไงก็ขออภัย หรือว่ามันไม่เหมือนวะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นตานอน ใช่ ตรงนี้เป็นตานอน ลืมลืมลืม นี่ ตานอนได้แล้วหนึ่ง นี่ตานอน ใช่เหรอ นี่ก็หางน้องน่ารัก นี่หางน้อง โอ้ กระสงสารแมว แมวบอกว่าเจ้ามนุษย์ไหนสร้างฉันได้แย่มาก เห็นไหมแมวยังดู โอ้ก็เหมือนฉันอยู่นิดนึงนะ มีการบอกเหมือนอยู่นิดนึงด้วยนะ โอเคนั้นเราก็สร้างกันต่อเลย อืม โอเค ยังไงอันนี้ก็มา อย่างนี้ก็มาแล้วเนาะ อืม ก็สร้างไปเลยแล้วกัน เออ ก็ประมาณนี้ละมั้ง ใช่ ก็ผมก็จะสร้างไม่เหมือนหน่อย โอเค นี่ก็เป็นส่วนหัวอะ <gasps> น้องมีชุดเกราะ <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ น้องหูแมว หู หูน้องเป็นไงวะ หูน้อนไหนน้อนน้อนหูน้อน เบลอหัวน้อนเป็นอย่างนี้ โอเค ทำ sound effect เองก็ได้ เบลอ <laughs> โอเค มา เย้ นี่ น้อนกำลังจะเติบโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายในสามสองหนึ่ง เอาจริงๆนะ อย่าหาเลี้ยงนะ อย่าหาสร้างเลย สงสารน้อง แค่ผมสร้างก็อุบาทตายแล้ว นี่นะคนสร้างนะ โอ้โห อ้าว ได้ละได้ละ นี่แน่ เหมือนตัวเอง เหมือนตัวเองสร้างสวยตายแหละ เออ เนาะ เออ สักหน่อย สักนิด สักนิดนึง อ่า โอเค โอเค อ๋อ น่ารัก อ๋อ น่ารัก เบลอ <laughs> ให้เติมจมูกให้น้อนหน่อย น้อนจมูกสีอะไรน้อน <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย น้อน จมูก น้อน จมูก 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 ไหนดูจมูกหน่อยสิ อ๋อ มี อ๋อ โอเค มา ได้เวลาทำจมูกน้อนละ เปิด เปิด ไอ้นี่จมูกน้อนแล้ว เย้ เหมือนตัวอะไรเลยนี่ มันหมาเหรอวะเนี่ย โอเค ก็หลอดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวขอ ขอแบบว่าเหมือนยูทูบเบอร์คนหนึ่งแป๊บนึง ปรับอันนี้ ปรับ โอเค เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค คนที่ request มาก็มีสามคนนะทุกคน ลืมบอก ลืมบอก อ่า น้องหลอดก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อ่า คนต่อไป นะผมก็ request มาว่าให้วาดขนุนกับมะม่วง น้องข้าวเหนียว แล้วก็ขนุน หิว หิวเว้ย ไป เบลอไป เบลอเบลอเบลอไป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 เดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยครับผม ข้าวเหนียวกับขนุน จะกลายเป็นข้าวเหนียวขนุนเป็นที่เรียบร้อยละ ไปเลย อืม แล้วก็ต้องมาเสียเวลามานี้ นี่นะ โอเค ไป ข้าวเหนียวก็จะเป็นเม็ดสีขาวใช่ไหมโอเค เป็นเม็ดสีขาว แล้วก็ขนุนสีเหลือง โอเค งั้นเราทำเป็นจานไหม เออว่ะ เออทำเป็นจานทำเป็นจาน จานจาน เอ่อ เอาจานทองแล้วเอ้ยจานเพชรก็แล้วกัน พอดีว่าบ้านรวยเกิน เออเฮ้ เฮ้ What What the แมว ฮะ โอเค โอ้ โอ้ เอาหัวไปโขกกำแพง บ้าและบ้าบอ อ่ามา จานก็เป็นประมาณรูปทรงอย่างนี้ก็แล้วกัน มา จานระดับเท่าไหร่นะ อันนี้ อันนี้สี่ ความยาวสี่ ความกว้าง อืม ใส่ข้าวเหนียว อ่ะ ข้าว เอ้ย พูนว่ะ เฮ้ย แล้วก็ทำเป็นจาน เฮ้ย เริ่มใกล้ถึงความจริงว่ะ เฮ้ย สวย สวยอยู่ สวยอยู่ อันนี้คือจานข้าว จานข้าวเหนียวมูนไง เออ สวยอยู่ สวยอยู่ สวย สวย สวยอยู่ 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 เฮ้ย ฉันไม่ใช่นะ นี่คือข้าวเหนียว เดี๋ยวเราต้องใส่เกล็ดใช่ไหม เวลา เวลาข้าวเหนียวมูนมันมีเหมือนเป็นเกล็ดยังไงไม่รู้นั่นทุกคน พอดีว่าสายตาดีเกินไปก็เลยเห็นเกล็ด เกล็ดมันจะสีประมาณนี้นะ ที่เขาเคยเห็นว่าโอบโอบโอบ ก็ได้อยู่ละมั้ง ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใครบอกไม่ได้เอาปากกามายุง เอาปากกามาวงนี้ อืม ก็จะเดี๋ยวขอ time set แป๊บหนึ่งนะทุกคน time set midnight uh today by โอเค มะม่วง เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ไอเราก็ติดข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จละ อ่า ก็ อะไรนะ ขนุนก็เป็นสีเหลือง อ๋อ ขนุน ขนุนวางกับพื้นไม่ได้ อ๋อ อ่ะ ขนุน ก็แบบยาวๆ ทอดๆ อย่างนี้ก็แล้วกัน ก็คิดซะว่ามันเป็นขนุน มันแปลกๆอ่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงจานเหมือนข้าวเหนียวอ่ะ หิวเลย ผมรู้นะว่าท่านผู้ชมก็หิว ขนาดผมพูดผมยังหิวเลยนี่ มา จาน ทำจาน ตุ๊บตุ๊บ โอเค ทำจานเป็นที่เรียบร้อย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้ มา ใส่ขนุน นี่ ขนุนเป็นแท่งยาวๆไง เพราะว่าตัด อ๋อ ฉลาด อืม ก็ ก็เหมือนเหมือนอยู่นะนะ มั้งนะ เบรอ มา เหมือนเทปเฟรนช์ฟรายอ่ะ แต่มันก็คือขนุนแหละ เออ คิดว่ามันเป็นขนุนก็แล้วกันนะ โอเค เราได้ขนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ราดกะทิ ราดกะทิ เออ ราดกะทิไป เฮ้ย เฟรนช์ฟราย ไม่ใช่ขนุนละ โอเค เฟรนช์ฟรายของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ฮะ เฟรนช์ฟราย ตอนแรกบอกขนุน โอเค น้องหลอดก็เสร็จแล้ว โอ้โห หลอดหรือหรือหมาก็ไม่รู้ นี่ข้าวเหนียวมูนกับเฟรนช์ฟราย ออก เบอร์ แล้วก็ ขนุน เออ ลืมละ โอเค ไป request อย่างสุดท้ายก็สร้างโรงเรียนนั่นเองนะทุกคน สร้างโรงเรียน request สุดท้ายละ เรามีน้องหลอดแล้ว น้องหลอดก็คือแมวป่า เราเรียกว่าหลอดตามพี่แท็กก็แล้วกัน ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วยก็แล้วกัน ข้าวเหนียวมูน แล้วก็เออข้าวเหนียวมูน เอ้ย ขนุนมูน ข้าวเหนียวมูน ขนุนมูน เหมือนกันไหมวะ อ่ะก็เหมือนเหมือนแหละ ไปไป เราสร้างโรงเรียนกันเลย ผมจะสร้างแค่แบบนี้ก็แล้วกัน งั้นเรามาเริ่มสร้างกันเลย โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจร้ายทุกคน เด็กๆก็ดื้อซุกซน เพราะว่าทุกคนไม่ชอบมาโรงเรียน โอ้ไม่ใช่แล้วนะ โรงเรียนของเรามีการศึกษานะทุกคน เราต้องตั้งใจเรียนนะทุกคน ใครไม่ตั้งใจเรียนสารภาพมาซะดีๆ ดูตัวเองก่อน ขอโทษ อ่ามา เราได้โรงเรียนแล้ว เหมือนเป็นห้อง เหมือนเป็นห้องที่แคบๆหน่อยนะทุกคน จริงปะ อยากรู้ไหมทำไมห้องมันงบแค่นี้ ดูเพชรสิ โอ้โห บล็อกเพชรซะด้วย อืม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะสร้างธงโรงเรียนด้วยนะทุกคน เออโรงเรียนเรามีการศึกษาที่ดีใช่ ฉันหวังว่าโรงเรียนโรงเรียนฉันจะมีการศึกษาที่ดีนะ อย่างงั้นเหรอ นายคิดอย่างงั้นเหรอ นี่ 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 นี่เดี๋ยวเราสร้างโรงเรียนไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่ นี่ สร้างโรงเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคเราก็ได้ส่วนของห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีประตู โอเค ประตูเหล็กมา เฮ้ย โรงเรียนรวยเกินไง งบแค่เนี้ย มีงบ นี่ละ มาไหนดูซิแผ่นเหยียบ แผ่นเหยียบ โอเค มา นี่คือห้องเรียนของเรา มันอาจจะแคบๆไปหน่อยก็เรียนได้อยู่แหละ เออ ไปเดี๋ยวเราตบตกแต่งด้วย ตกแต่งกระดานดำ ก็ใช้รูปภาพนั่นแหละ กระดานดำก็ใช้รูปภาพ โอเค เอ้ยช็อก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 ไม่ต้องไป นั่นก็สร้างธงโรงเรียนอะไรก็แล้วกัน ธงเราก็จะเป็นไม้ เอ่อ ไม้โอ๊ก โอ๊กรั้ว มีด้วยเหรอโอ๊กรั้ว ดูยังไงก็ได้ให้มันเป็นธงโรงเรียนนะทุกคน นี่แล้วเราก็จะได้มาอย่างนี้เลยธงโรงเรียนก็จะมีแดง ขาว น้ำเงิน บลู ใช้ ใช้บลูไหนเนี่ย เอ๊ะ มา ไม่มี เอาใช้บลูนี้ก็แล้วกัน แค่นี้ นี่ แล้วก็จะต่อมาสองบล็อก โอเค แล้วก็ต่อให้เหมือนแบบว่า ลมพัด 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 เออ ลมพัด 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 ลมเพพัด โออะไรที่ โอ้ ไม่ใช่แล้วนะ อ่ะ มันคือหลักฟิสิกส์ ไอแซคนิวตันตบกูแน่ ไอแซคนิวตันตบตูแน่นอนเลย โอเค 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 ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค แล้วก็สีขาว อืม สีขาว สีขาว สีน้ำเงินนะ คิดยังไงก็ได้มันเป็นสีน้ำเงินอ่ะ เออ มาสีขาวต่อ เฮ้ยเริ่มเหมือนธงชาติไทยแล้วนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่เหมือนอยู่ โรงเรียนก็ต้องมี นักเรียนใช่ไหมโอ้แต่ธงมันใหญ่กว่าห้องเรียนอีกนะเนี่ย เออใช่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โรงเรียนเราก็ต้องมีนักเรียน นักเรียนของเรานั่นก็คือ คือแถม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  วิลเลเจอร์นั่นเองนักเรียนทั้งหมดมีแค่หนึ่งสองสามสี่สี่คนรวมผอนั่นคือผมเอง <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการสร้าง เอ่อสร้างอะไร อืม ตั้งรายการอะไรดีนะ รายการสร้าง เอ่อ เดี๋ยวดูสิ อืม เดี๋ยวผมค่อยไปคิดชื่อรายการก็แล้วกันนะทุกคน ก็ใครที่อยากให้สร้างอะไรแบบนี้อีกก็สามารถ request กันมาได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่คือน้องหลอด โอเค น้องน่ารัก น้องน่ารัก อ่า แล้วก็ มีข้าวเหนียวมูน แล้วก็ เอ่อ ขนมมูน อืม นั่นแหละ แล้วก็มีโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่นะนะ ตั้งใจเรียนกันด้วยล่ะ เอ่อ โรงเรียนทำไมมันเล็กจัง ไม่ไม่ห้องมันเล็ก แต่ธงใหญ่มาก ใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็สิบล้านนะ นั่นแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม